สกรรม ทางซ้าย นะแล้วพอสกรรมเสร็จก็ เดี๋ยวก็ย้ายมันทางขวาแล้วก็ไปตัดเหล็กทางซ้าย เพราะเหล็กเป็นตัวทำให้ช้านะ โอ้โหมีทั้งทหารเรือด้วยนะเนี่ย ร่วมกตัญญู หน่วยตัดเหล็กก็มีทหารเรือมาด้วยเนี่ย
อันนี้เป็นชุดใหม่ที่ขึ้นมาครับเก่งมาก
ตัวตัดเหล็กนี่นะ เรามีกี่มีสี่ station ไม่เหรอตัวตัดเหล็ก ตัดเหล็กมันต้องมีตัวการ์ดเนี่ยมาอยู่ประจำไง แล้วด้านนอกก็โกยหน้าดูเลย นี่ก็เหมือนกับเป็นหลุมใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
พอตรงนี้เหล็กเริ่มโล่งก็มีถึงย้ายไปฝั่งนี้ คนตัดเหล็กก็ย้ายไปฝั่งนี้
เมื่อกี้ก็เจอหนึ่งร่างใช่ไหมเต็มๆเลยน่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะเจอ
มีไหม
เดี๋ยวก็เจอครับ
แถวนั้นใช่ไหม
นี่ตามแผนหมดแล้วอาจารย์
แล้วก็ทอยออกได้นะ
เราที่แผน
ตอนนั้นมันแนวกำแพงกันดินเนี่ยใช่ไหม
อันนี้อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ครับอันนั้นพื้น
ไอ้ตัวขาวๆพื้นเหรอ
กำแพงอยู่ด้านนู้นเลย
เหรอ
ตอนนี้เราเปิดทางแล้ว นี่เราอยู่ประมาณรถคันหมายเลขสามด้วยนะครับ
อืม
ไอ้กำแพงกันดินมันอยู่ตรงนั้น
เมื่อกี้เจอตรงเบอร์ยี่สิบแปดเหรอ
ใช่ครับ
ตรงรถสีฟ้านะเมื่อกี้เจอ เฮ้ยเบอร์สิบสี่นี่เหรอชื่อไอ้วันเหรอวันป่ะ
ใช่ครับ
ที่เมื่อเช้าผมเจอนะ เดี๋ยวไปดูวันทำงานหน่อยเว้ย วันนี้ก็อยู่ที่นี่ครับนะ ก็ใกล้ละ คืบหน้าไปได้เยอะเมื่อกี้ก็เจอร่าง แต่ที่นี่คือส่วนใหญ่เวลาก่อนจะเจอร่างก็จะได้กลิ่นก่อนนะเพราะว่าพอเราเปิดขึ้นมาถ้าเป็น ผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็อาจจะมี กลิ่นก็จะพอรู้ได้บ้างนะจากคนที่ปฏิบัติงาน เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นดีกว่า ชั้นนี้ดูยาก ฝนมาวันนี้ก็สายที่แต่ที่นี่ยังไม่ตกนะ ไอ้ชั้นนี้ก็น่ากลัวชิ้นนี้น่ากลัวร่วงกัน อันนี้มันห้อยอยู่นะชิ้นนี้ ดูแล้วก็หวาดเสียวดีนะ มีเหล็กอยู่ไม่กี่เส้นเนี่ย เป็นไงเจออะไรไหม นี่วันนี่เบอร์สิบอันนี้เป็นไงครับ
สวัสดีครับท่านครับ
เมื่อกี้ใครเจอเนี่ย
เอ่อเจอตรงในหลุมครับท่านครับ
หลุมยี่
เป็นร่างครับเอ่อที่ว่าเสื้อหมวกสีเขียวครับเจ้าหน้าที่ครับ
อันนั้นเจอแล้ว
เจอหนึ่งร่างครับผม
แล้วตอนนี้มีอีกไหม
เอ่อตอนนี้เอ่อพบเป็นโทรศัพท์เพิ่มเติมครับ
โทรศัพท์มือถือ
น่าจะเป็นของของของร่างที่เราเจอครับผม
อ๋อ
เป็นโทรศัพท์มือถือครับ ตอนนี้กำลังถือถืออยู่ครับ แล้วก็จะมีพวกส่วนต่างๆนะครับน่าจะเป็นของของร่างร่างเดิมนะครับ ตอนนี้กำลังค้นหาเพิ่มเติมครับผม
เจอชิ้นส่วนเนี่ยถุงมาเนี่ย
ครับอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนครับส่วนล่างเนี่ยครับขึ้นเอาไปเข้า
ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้
พีวี ไอ แล้วครับท่านครับ
ตามตามสบายนะช่วยเขาส่องหน่อย
วันนี้ที่วันนี้ที่เจอก็เป็นร่างนี่เป็นวันแรกครับ
เมื่อกี้เต็มๆเลยนะเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาเห็นแบบ
ได้ครับเป็นเป็นร่างสมบูรณ์นะครับผม
ตรงนั้นเจอเหรอตรงนั้นอะ
อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนครับผม
ตรงเนี้ย
อ่าใช่ครับที่ที่ที่เจอ
เห็นไอ้กลุ่มเนี้ยที่ชี้เลเซอร์อยู่อ่ะ
เนี่ยครับ แต่อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนครับ
อ๋อ เป็นชิ้นส่วนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมชิ้นส่วน เอ่อเส้นผมอะไรต่างๆครับผม ก็เจ้าหน้าที่ก็กำลังเก็บเก็บให้
นี่ไอวินพี่วินเราพี่วินอยู่นี่เบอร์สิบสี่ใช่ไหมพี่วินนี่
ใช่ครับ เมื่อกี้ที่เจอเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ด ล้วงปูปูใช่ครับ
ยี่สิบเจ็ดตัดตัดใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดมันแรงเยอะอยู่แล้วโอ้โห
เจาะลงไป ใช่ครับผม แล้วก็
เฮ้ยเจ็ดมันเปลี่ยนหัวเหรอวะ
เนี่ย
แต่ก่อนเป็นหัวบุ้งกี่ไหม
ถ้าเขาติดอยู่ตรงแผ่นปูนแผ่นนี้ครับผม
อ๋อ
งัดขึ้นมาก็เจอร่างเลย
ใครเจอเราเจอหรือเขาเจอ
เอ่อแมคโครหยุดครับผมก็ส่องแล้วก็เจอครับผม
เมื่อกี้เจอหนึ่งร่างนะตรง
ใช่ใช่ครับเป็นร่างเต็มเลยครับผมเป็นร่าง
เต็มร่างเลย
แต่ยังไม่ว่าเป็นเพศหญิงเพศ
แล้วออกไปแล้วฮะ
เอาออกมาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเอ่อเก็บชิ้นส่วนต่างๆในหลุมนะครับ
พออยู่ก็พอมันเตี้ยลงมาทำงานง่ายขึ้นนะ
พยายาม ครับสะดวกขึ้นครับแล้วก็เราสามารถส่องเห็นได้ง่ายขึ้นครับ
อย่างกลุ่มนี้ก็น่าจะมีพบนะ ตอนนี้ก็ร่วมกตัญญู
ครับผม
กับพี่ทหารช่าง ตอนนี้ได้เจอชิ้นส่วน ถ้าใส่ถุงมือสีฟ้าเนี่ยแสดงว่าได้เจอชิ้นส่วนแล้วก็ต้องเก็บ
ใช่ครับผม
เก็บใส่ถุงพลาสติก
ที่ที่เขาแจ้งมาเป็นเป็นกะโหลกครับเป็นชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะ
ตรงนี้เหรอ แต่ไม่เจอร่าง
ยังไม่เจอร่างครับไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นร่างร่างแรกหรือเปล่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไป เพื่อจะค้นหาเพิ่มเติมครับ